ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับที่ผมจัดทำขึ้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนักตกปลาได้รับชมรับฟังกันนะครับ เนื้อหาสาระของคลิปนะครับก็ เกี่ยวข้องกับ จำนวนผู้ติดตามนะครับที่ มันมีขึ้นและมีลงนะครับอันเนื่องมาจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาบอกเพื่อนๆนะครับว่าทำไม คลิปของเราเนี่ยนะครับ เพื่อนที่ติดตามเนี่ยนะครับบางวันมันก็มีขึ้นบางวันมันก็มีลดลงบ้างนะครับครับ มันมีสาเหตุนะครับเดี๋ยวสาเหตุเนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเกิดจาก สาเหตุอะไรนะครับ ก็ติดตามนะครับรับฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการทำคลิป มากเป็นพิเศษนะครับโอเคครับ ครับ ก็ประเด็นสำคัญเลยนะครับผมจะเอาประเด็นสำคัญเลยก็คือว่า ช่วงหลังเนี่ยนะครับกฎของ YouTube เนี่ยนะครับ มันมันเข้มข้นขึ้นนะครับผมก็ไป search ดูนะครับไป search ดูจากใน YouTube นั่นแหละครับว่า สาเหตุอะไรนะครับที่ ที่ ผู้ติดตามของเราเนี่ยลดลงนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับเข้ามากดติดตามเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ กดติดตามแล้ว นะครับออกทันทีนะครับออกจาก จากการดูวิดีโอของของเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนะครับ Facebook ไอ้ YouTube เนี่ยนะครับมันมันจะไม่นับนะครับ เดี๋ยวนี้ระบบ เอ ไอ มันมันฉลาดนะครับมันมันจะไม่ไม่คิด ผู้ติดตามให้กับเรานะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อ เมื่อเวลาเพื่อนๆนะครับเวลาเพื่อนๆเนี่ย นะครับติดตามเพื่อนๆของเราในกลุ่มนักตกปลานะครับหรือหรือเพื่อนๆที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะ ดูนะครับควรที่จะดูให้ให้ ให้ให้เวลาเนี่ยนะครับมันมันมีพอสมควรนะครับอย่างน้อยสามนาทีนะครับ กดไลค์กดติดตามให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ อย่างนี้นะครับก็ก็ถือว่าน่าจะผ่านนะครับน่าจะผ่านกฎของ YouTube นะครับ ในส่วนของของการติดตามนะครับ ประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าการกดติดตามกลับนะครับกดมาและกดกลับเลยเนี่ยนะครับ นะ YouTube เขาเขาก็ไม่นับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ โดยโดยส่วนตัวผมนะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับเวลาที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์มามากดติดตามเนี่ยนะครับ ก็ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมจะเว้นระยะนะครับเว้นระยะสักหนึ่งวันนะครับหรือสองวันเนี่ยนะครับผมจะจะกลับไปไป follow นะครับกลับไป support เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไม่กดติดตาม ให้เพื่อนๆณตอนนั้นเลยนะครับนั่นคือประเด็นที่สองนะครับ ก็เป็นเนื้อหาหลักๆนะครับของของคลิปนี้นะครับที่มานำเสนอเพื่อนๆนะครับก็ พยายามนะครับพยายามเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ที่ กำลังสร้างผู้ติดตามนะครับแล้วก็ เข้าไปติดตามเพื่อนๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับก็พยายามกด กดดูวิดีโอของเพื่อนๆเรานะครับให้ ให้ มีนาทีที่ที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเรานะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ ยินดีนะครับยินดียินดี ทุกๆท่านนะครับที่มาคอมเมนต์ที่มา กดติดตามให้กับผมนะครับก็ฝากช่อง ครูตกปลา ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับดูคลิปให้จบนะครับ คลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ